สวัสดีครับ เรามาพบกับงานสักแขนยาวนะครับ อีกหนึ่งชิ้นงาน งานชิ้นนี้ ผมทำให้กับลูกค้าคนไทยนะครับที่ อยู่ในเกาหลีใต้นะครับ ตามที่เห็นนี้จะเป็น งานสไตล์ Japanese style นะครับผม รูปแบบการทำงานก็ เป็นชิ้นงานเสือลงสี แล้วก็ทำ background เป็นรูปแบบของ หินนะครับ แล้วก็ น้ำนะครับ แล้วก็จะมีดอกไม้มาเสริม บริเวณท่อนแขนด้านล่างนะครับ ในส่วนธงชาติเกาหลีเนี่ยลูกค้าได้ สักมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แล้วก็ เราก็มารวมงานกันนะครับ ไม่ได้ แก้ไขหรือว่าดัดแปลง เรามารวมงานกันมันก็จะออกมาเป็นรูปแบบของชิ้นงานเต็มแขน แล้วก็มี ธงชาติที่ได้ทำมาแล้ว อยู่ด้วยกันนะครับ มีดอกเมเปิล มีเมฆนะฮะ มี background เป็นเมฆอยู่ด้านบน โทนงานจะเป็น Black and Grey นะครับ ชิ้นงานนี้เนี่ย ทำงานกันทั้งหมด 6 รอบทำงานนะครับ 3 รอบสุดท้ายนี่ก็จะหนักหน่อยนะฮะ ก็คือ 3 วันต่อเนื่องนะครับ ตั้งแต่บริเวณศอกขึ้นไปก็คือทำเป็นรอบสุดท้าย ทำไปรอบสุดท้ายรู้สึกจะประมาณ 10 ชั่วโมงครับผม 10 ชั่วโมง เนื้องาน ดีเทลงานนะครับ ก็ ไม่เน้นสีสัน เยอะนะครับ ก็คือใช้สีสันในเฉพาะชิ้นงานตัวละครหลักนะครับ ก็จะมีเสือ แล้วก็ในส่วนของดอกไม้นะครับที่ลงสี ส่วน background ก็จะใช้เป็นโทน Black and Grey แต่ถ้าลูกค้าท่านใดชอบโทน สีดำนะครับ ไล่เงา ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ชิ้นงานนี้จะเป็นลักษณะ Black and Grey นะฮะ ก็จะมีโทนเทาเข้ามา ส่วนใหญ่ก็จะวางเป็นโทนเทาแล้วก็ตัดดำนะครับ งานก็จะแตกต่างกันไปนะครับ แต่ละท่าน การออกแบบการทำงาน ก็จะมีความแตกต่างกันไปนะฮะ จะไม่ซ้ำกันนะครับ ชิ้นนี้ก็สักสดนะครับผม ลูกค้าไม่ได้ใช้ยาชา ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมผลงาน ท่านใดอยากจะสักลายนะครับ ติดต่อมา นัดคิวหรือว่ามาปรึกษาหารายละเอียดกัน นะครับผมว่าเราต้องการทำงานลักษณะแบบไหนอย่างไรนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมสตูดิโอที่รับสักอยู่ตอนนี้มีอยู่ที่ซานิ1ที่แล้วก็ที่ควังจูใต้นะครับที่วอนกกนะครับ1ที่ ท่านใดอยู่ ในพื้นที่หรือว่าละแวกใกล้เคียงก็สามารถติดต่อ นัดจองคิวเข้ามา เพื่อที่จะทำงาน นะครับได้ตลอดทุกวันนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับสวัสดีครับ